สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ นี่ก็เป็นสวนผักป้าอรนะ
พูดไปแย่งมาแต่พุ่น อ๋อหรือจะมาเบิ่งป้าอรปลูกบ่ มาเบิ่งก็มาเบิ่งแล้วปลูกต้นหมากนี่จักสิ จักมันพอปลูกหรือยังมัน
ต้นหยัง
ต้นนั้น
มะขามแปร
ต้นมะขามเทศ มะขามเทศ
มะขามเทศ
เออคนไทยฮ้องมะขามเทศ
บ้านข้อยเอิ้นมะขามแปร
เออฮ้องบ่คือกัน
ฮ้องบ่คือกัน
เด้อมันสิขึ้นบ่
มันก็สิขึ้นตัวเนาะ
ตอนเอาลงหลุมน่ะเด้อคุณ FC เอ้ย
สำหรับบ่ขึ้นมันก็ขึ้น
ผู้ใหญ่เนี่ยเด้ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ฝนตกแล้วมันขุดง่ายเลยซุ่ม
เห็นวันนี้ฝนตกป้าอรก็เลย เอามาลงดินแล้ว เดี๋ยวก็จะหมั่นรดน้ำ รดน้ำแล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่เนาะให้รากมัน นั่นก่อน
มาดูป้าอรปลูก ต้นมะขามเทศ
ปลูกต้นมะขามเทศ
ปลูกไว้ใส่อีกเนาะป้าอรเนาะ โอ้ยถั่วยาพานี่กินยังบ่จบบ่สิ้นนะครับมันยังออกดอกอีกเด้นี่ ถั่วยาพา ออกมาเรื่อยๆฟักนี่บ่เก็บเลย
ฮะ ถั่วบ่ มันตรงอยู่บ่ล่ะ
บ่พอดีมื้ออื่นตก หญ้าขึ้นแล้วคุณ FC เอ้ยส่วนผักป้าอรก็ได้ฝนตกใส่หญ้าขึ้น
หญ้าขึ้นแล้ว
เขียวสะอุ่มพุ่มสะไหวบ่แม่นผักต้นหญ้า
บ่แม่นเขียวยังได้เขียวหญ้า
เขียวหญ้านะครับ หญ้าขึ้นแล้ว โอ้มาละ
ป้าอรกับเป็นที่มีเมื่อยเนาะตอนมันก็แดด
แดดเด้จ้ะ ป้าอรก็เกิดล้าเกิดเมื่อยโอ้มาโหงก็เหยื่อกกฮะ
คุณนะไปถ่าย FC เบิ่งได้ไป ก็กำลังปลูกก็มีนั่นถ่ายเอานั่นกำลังปลูก
ต้นมะละกอ
ต้นมะฮุ่ง
ต้นมะฮุ่งเนาะ นี่ครับ เป็น FC โอ้ต้นฝรั่งป้าอรออกดอกหลายได้คุณ FC มันก็มะเขือ ต้นเล็กๆยังออกลูกแล้วนะครับมะเขือเนี่ย นี่ ขนาดป้าอรไม่ได้ย้ายเลยนะเนี่ย
ยังบ่ทันได้ออกมาซ้ำเลย
ไม่ออกมาชำเลยก็ออกลูกแล้ว โอ้ยข่าไอ้ตะไคร้ป้าออนเป็นดงเลยบัดนี้
เดี๋ยวสิเอามาใส่คู่อยู่คันคู่อยู่ ข่าน้ำตะไคร่น้ำมันนะ
นั่นแหละถ้าปลูกตะข่านะ
ข่าน้ำตะไคร่น้ำใส่คู่หนึ่งเลยมีน้ำซะก่อน
นี่ครับ ต้นฝรั่งกิมจูป้าอรออกดอกแล้วทีนี้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวก็ออกลูกแล้วนะนี่เริ่มออกลูก ออกดอกออกลูกแล้วครับนี่ ต้นตัวนี้ผักขี้เหล็กอ่ะนี่ มีหมดเนาะ สวนป้าอรมีหมด ต้นผักครับ ฝรั่งกิมจูแต่หญ้าขึ้นขนาดคุณ FC เอ้ย ป้าอรก็เหนื่อย ต้นฝรั่งกิมจูครับ มะละกอป้าอรก็ซ้ำไว้เนาะ ปลูกไว้ เดี๋ยวมันก็โตครับนี่ บ่ได้กินปุ๋ยว่าคือเหลืองนะเดี๋ยวบ่กิน ก็มาหุงเจ้า น้ำข้างแล้วมันนี่ฝนตกคนนะ น้ำข้างมาแล้วได้นี่ ซุ่มมาแล้ว
เฮ้ยน้ำฝนตกแล้ว
ฝนตกมันแห้งแล้ว ซุ่มเลย หน้าฝนจะเข้ามาแล้วทีนี้ก็ดูหญ้าขึ้นรกเนี่ย ซุ่มขนาดแล้วล่มขนาดได้บัดนี้
อืม
ดินนี่มันขุดง่ายแต่ว่าฝนตกมันล่ม
อืม
คือฝน
ปลูกกันสิ
โอ้ขาล่ะตะไคร้จะเป็นดงเลย
ไง เดี๋ยวสิไปเอา คาน้ำข้าเจ้ามาลงใส่อยู่นี่ละสิใส่คนคู่ละหามีน้ำก็ มีน้ำจะบ่ได้ย่างหดนะ ปั่นลิ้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 น
จะมาละปั้นให้ระบบปั้นน้ำบ่ไหลแห้งก็บ่ปั้น
เป็นต้นมะขาม มะขามเทศ
คืออยู่ได้คือโครงการพันล้านอยู่ได้สปริงเกอร์ตั้งไว้
ฮะ
คือโครงการพันล้านอยู่ว่าสปริงเกอร์
เออ เอามักซิดาเป็นหน่วยกับพันล้านคือกันนั่น
ปลูกเนี่ย ปลูกอย่างก็ได้แต่เท่าว่านี่มันท่านมีน้ำ
อืม อืม
มันไหลบ่แห้งเจ้าก็ปิดเลยสองก๊อก
อืม
ให้มันเหลือก๊อกเดียว
อืม
มันก็สิไหลแห้งเลย
อืม
มันก็สิมาพี่เมดเลยน้ำ
อืม บ่ได้ว่างระยะห่างได้บ่
มันก็ห่างท้อแป๊บมันแล้วสิว่าห่างไป
บ่ เว้นนะ
เว้นเลย บ่ได้ซับมันบ่ บ่มันแค่ซองแถวนึงบ่ต้องซับ ถ้ามันได้ถ้าเราเอ็ดเว้นมันสิได้ตัดท่อเลยซะต่อหลายข้อเนาะ ก็เอาตามนั้นแหละลองดูก่อน น้ำก็ไม่ไหล
ปลูกไว้ก่อน ก็ได้
อีกหลายปี เพื่อจะโต ก็ปลูกทิ้งไว้เนาะ
ปลูกทิ้งไว้ หญ้าปลูกไว้ก่อนจะได้ชุ่มดน เดี๋ยวให้มันนั่นจับเจียแล้วจังสิเอาไปลงใส่น้ำคู่มันนั่นล่ะ
อืม
ก็จะมีต้นผักหวาน
อืม
ปลูกสลับกันไป
อืม
ใส่น้ำคู่นั่นล่ะ แล้วก็สิเอาถั่วดินมาใส่ ป้าอรคิดไว้ว่าสิเอาถั่วดินมาใส่พร้อมเม็ดถั่วดินน่ะนะเอามา ซ้ำๆใส่ แล้วก็มันแก้ว คนไทยก็จะฮ้องมันเทศ โอ้ยต้น ข้าวโพดขึ้นล่มเนาะบัดนี้เนาะฝน แต่ว่าให้เด็กน้อยนะปลูกให้ก็ได้วะ ให้เด็กน้อยปลูกให้วะ ลมมาก็ล่มเลย
โอ้ยเอาออกแล้วเท่าเอ้ยมันเหี่ยวแล้วมันขาดเลย มันบ่โตแล้วแล้วมันขาดแล้วถอนเออ
เพิ่นว่าว่าอันเขากับอันมักสลีนี่ ซ้ำกันเพิ่นเว้า เขาว่าข้าวโพดกับมักสลีนะ
อืม
มันทน มันซ้ำว่าซ้ำมากินข้าวได้กินมักสลีน่ะ
อืม ฟังคือข้าวโพด
ข้าวโพดสาลี
อืม
เดี๋ยวป้อนก็สิเอาปุ๋ยมาใส่แหละสิมาหยอดใส่นี่แหละกลางร่องสิแหละ ปุ๋ยเม็ดมาหยอดหยอดหยอดใส่ ลมพัดมันเอ็นเพราะว่าให้เด็กน้อยปลูกให้ เด็กน้อยมันซ้ำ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 ให้เนาะ
ให้หลานปลูก
ให้หลานซ้ำให้
หลานน้อย
บางแน่นี่ล่มมาแล้วนี่ โอ้ยเนาะตะลุโจนเนาะ
เหี่ยวแล้วเท่านะ
โอ้
มันหักแล้ว
เอาซ้ำไว้แต่ก่อนเพื่อมันอยู่ วิโตนมัน บ่อยู่แล้วก็แล้วไป คุณละเหลือซ้ำใดก็ได้กินซ้ำนั่นล่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่ามัน คล้ายๆกับว่าเราปลูกต่ำโพดบ่หยังวะ ให้เด็กน้อยเนาะปลูกให้นะให้เขาเน็บเน็บนะเน็บให้
อืม มันเด็กต่ำ มันละโคนเลย
มันบ่แดกต้องสูงนะบ่แดกต่ำ
แดกลงเลิก
แล้วมันสิเป็นแบบนี้บ่มัสลี
สามีแล้วเอ็ดคูด้วยสิ ก็อย่ามัน
เอ้า ได้กินซ้ำใดก็เอา
ดันสิกันก็เอา
เดี๋ยวสิไปหา มันแก้วนั่นน่ะมาใส่นี่
อืม
มันแก้วกับไอ้ ถั่วดิน คิดไว้แล้วมะเขือดิน
ขุดมันดูฮะเลิกล่มล่มอยู่
หลุมเด้อ
ดินแข็งปานนี้ มันถึกฝนมันล่มอยู่ดอกดิน
เป็นดินทราย
ดินโคกเนาะ
ทรายผสมมันนั่น
หิน
ทรายผสมหิน
เอา เอาเนี่ย เอา เอาด้วยนี่ เอากับ FC
มาเด้อสุขุสุคนเลย มาถอนหญ้าซอยป้าอรเนี่ยโอ้ยหญ้าขึ้นหลายหลาย เมื่อยหลายเมื่อยหลาย เมื่อยเฮ็ดสวนนี่เมื่อยกว่าเฮ็ดนา ก่อนก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งช่องป้าอรพี่สาวลุงพล นี่นะคะป้าก็เฮ็ดของป้าจั่งซี้ล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้ เพียงแต่ป้าบ่ได้ถ่ายให้คุณ FC ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ มันจะมีคลิป เฮ็ดซุมื้อก็คลิปซ้ำซุมื้อป้าอรก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายคุณ FC ได้เห็น ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อ ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ แล้วก็ฝากช่องลุงเพชรชาแนลด้วยนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ